7 เหตุผลหลักในการทำสมาธิ การจัดการความเครียด การจัดการความเครียดอาจเป็นประโยชน์ที่พบได้บ่อยที่สุดจากการทำสมาธิ เนื่องจากเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดการนั่งสมาธิ และปล่อยวางจากความคิดเรื่องความเครียดเป็นกระบวนการผ่อนคลายที่ดี อีกทั้งยังมีประโยชน์เพิ่มเติมในการสอนให้เราจัดการกับความเครียดในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นด้วยการฝึกฝนการเรียนรู้ ที่จะสงบระบบประสาทด้วยการหายใจการรับรู้ความรู้สึก และการผ่อนคลายอย่างตั้งใจเป็นทักษะที่ทรงพลังการจัดการความเครียดเป็นทักษะที่เราสามารถนำมาใช้กับทุกสิ่งในชีวิตได้ ซึ่งรวมถึงความเครียดด้วย ความเครียดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การเรียนรู้วิธีจัดการกับความเครียดอย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้เรามีพลังแข็งแกร่ง และมีสุขภาพดีความเครียดที่น้อยลงหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บน้อยลงข้อผิดพลาดน้อยลงและอื่นๆ อีกมากมาย การเสริมสร้างสมอง การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ได้แสดงให้เราเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าการทำสมาธิช่วยเสริมสร้างสมองบริเวณทางกายภาพของสมองจะเปลี่ยนไปเมื่อเราฝึกจิตใจด้วยการทำสมาธิคล้ายกับวิธีที่กล้ามเนื้อ และการประสานงานของเราเติบโตขึ้นด้วยการออกกำลังกายและฝึกฝน เป็นประจำศูนย์กลางขององค์สมองที่ใช้สำหรับความคิดสร้างสรรค์สมาธิความเห็นอกเห็นใจและกิจกรรมอื่นๆ ส่วนใหญ่สามารถออกกำลังได้ผ่านการทำสมาธิเซลล์ประสาทที่ทำงานร่วมกันจะเชื่อมต่อกันและแข็งแรงขึ้น ผู้ที่ทำสมาธิเป็นประจำมีคอร์เทกซ์หน้าผากที่หนาแน่นกว่าอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ทำสมาธิเนื้อเทาในบริเวณของสมองที่เชื่อมโยงกับคุณสมบัติ แต่ละอย่างที่ระบุไว้ข้างต้นจะแข็งแรงขึ้นคอร์เทกซ์ที่แข็งแรงนี้ ยังแปลว่าการเสื่อมของสมองที่เกี่ยวข้องกับอายุ จะช้าลงอย่างมีนัยสำคัญการทำสมาธิทำให้สมองแข็งแรงยืดหยุ่นและคงอยู่ยาวนาน ลดภาวะซึมเศร้าและวิตกกังวล บางทีประโยชน์ที่ผู้ทำสมาธิตัวยงส่วนใหญ่จำได้คือการดึงดูดพวกเขาเข้าสู่การปฏิบัติการทำสมาธิได้รับการพิสูจน์แล้วว่า สามารถบรรเทาอาการวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้าได้การศึกษาของจอห์นส์ฮอปกินส์ในปี 2014 พบว่าการทำสมาธิช่วยบรรเทาความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้าได้ดี มักมีประสิทธิภาพมากกว่ายาต้านอาการซึมเศร้าสำหรับตัวฉันเองฉันพบว่าความวิตกกังวลระดับสูงที่เคยรบกวนฉันมานานกว่าทศวรรษบรรเทาลงได้หลังจากทำสมาธิเสียงวิตกกังวลในหัวของฉันก็หายไปเกือบหมด เมื่อใดก็ตามที่มันกลับมาเยี่ยมเยียนอย่างรวดเร็ว ฉันรู้วิธีที่จะปล่อยให้มันอยู่เฉยๆ โดยไม่ต้องยึดติดกับการมีอยู่ของมันในทางใดทางหนึ่งการทำสมาธิ ช่วยให้เราเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่เรามีกับความคิดของเราได้ โดยการตระหนักว่าเราไม่ใช่พวกมัน ความคิดคือตัวตนของเราและเราสามารถปล่อยให้มันเป็นไปโดยไม่ยึดติด และก่อให้เกิดความวิตกกังวล หรือภาวะซึมเศร้าการทำสมาธิเป็นสื่อกลางของบทเรียนนี้ในการเติบโต และการพัฒนาส่วนบุคคลที่ทราบกันดีว่าสามารถเปลี่ยนแปลงทัศนคติของผู้คนได้ ประสิทธิภาพทางจิตที่ดีขึ้น การทำสมาธิเป็นผลข้างเคียงของการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของสมองที่ได้รับจากการทำสมาธิ ซึ่งมีวิธีแปลกๆในการพัฒนาประสิทธิภาพทางจิตของเราการศึกษาวิจัยนับไม่ถ้วนพบว่า ผู้ทำสมาธิทุกวันสามารถประมวลผลข้อมูลได้มากขึ้น โดยใช้พลังงานทางจิตน้อยลงทำให้พวกเขาทำงานได้ในระดับที่สูงขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการทำงานและชีวิตส่วนตัว การทำสมาธิเป็นสารหล่อลื่นที่มีประสิทธิภาพที่ช่วยให้เซลล์ประสาทไหลเวียน และเชื่อมต่อกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยการเสริมสร้างศูนย์กลางของสมองที่รับภาระของความรู้ความเข้าใจ และความเฉียบแหลมของจิตใจนอกจากประโยชน์นี้แล้วการทำสมาธิ ยังช่วยส่งเสริมความยืดหยุ่นของระบบประสาท ซึ่งหมายความว่าสมองและจิตใจสามารถสร้างการเชื่อมโยงใหม่ๆได้ง่ายขึ้น ซึ่งโดยเนื้อแท้แล้วการทำเช่นนี้ จะช่วยเพิ่มการเรียนรู้และการประมวลผลทางจิตในสถานการณ์ต่าง
ฮ่าฮ่า
การควบคุมอารมณ์ แม้ว่าประโยชน์นี้อาจอยู่ที่ด้านจิตวิญญาณของการทำสมาธิ แต่การควบคุมอารมณ์ก็เป็นประโยชน์หลักของการฝึกฝน เป็นประจำการทำสมาธิสอนให้เราปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามที่เป็นโดยยอมรับว่าจักรวาลก็เป็นแบบที่เป็นอยู่การละทิ้งคอความต้องการควบคุมที่มักจะฉุดรั้งเราไว้ในชีวิต ช่วยให้เราควบคุมสภาพความเป็นอยู่ของเราได้ง่ายขึ้นเช่นกันการฝึก สมาธิสอนให้เราทราบว่าเราไม่สามารถควบคุมโลกที่อยู่รอบตัวเราได้ แต่เราสามารถควบคุมการแสดงออกของเราได้การตอบสนองของเราต่อโลกนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของเราโดยสิ้นเชิง เราไม่เพียงแต่เข้าใจบทเรียนนี้เท่านั้น แต่เรายังฝึกปฏิบัติอย่างจริงจังทุกครั้งที่เรานั่งลงทำสมาธิ เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ เมื่อกลับมาที่ประเด็นทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นการทำสมาธิพบว่าช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ในผู้ที่ฝึกสมาธิเป็นเวลา 10 นาที หรือมากกว่านั้นทุกวันการศึกษาของ UCLA พบว่าการทำสมาธิ เป็นประจำจะทำให้คอร์ปัสคาโลซัมซึ่งเป็นตัวเชื่อมระหว่างซีกสมองหนาขึ้นผลลัพธ์ที่ได้คือความคิดสร้างสรรค์การแก้ปัญหา และการสื่อสารที่ดีขึ้นในขณะที่สมองซีกซ้ายเป็นส่วนที่คิดวิเคราะห์มากกว่าส่วนสมองซีกขวาเป็นส่วนที่คิดสร้างสรรค์และสื่อสารได้มากกว่า การสาริมอสอรางอคอวามอแข็งอแกระงอขอองอสอมอองอที่เกิดจากกการทำสอมาธิ จะเชื่ออมโยงซีกอทงอสอองซีกอเข้าดวยอกนอได้อาย่างอมีประสิทธิภาพมากกว่าที่พวกเราส่วนใหญ่เคยพบเห็นส่งผลให้มีวิธีคิดใหม่ๆที่สร้างสรรค์ ซึ่งก่อให้เกิดแนวคิดและผลงานลองนึกภาพว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรหากมีการคิดทั้งสองแบบ อย่างสมดุลกันการพัฒนาสุขภาพที่ดี การค้นพบที่ทันสมัยที่สุดอย่างหนึ่งในงานวิจัย เรื่องการทำสมาธิคือในสถานที่ทำงานเมื่อทีมงานเรียนรู้ที่จะนั่งสมาธิและทำเป็นประจำไม่ว่าจะที่บ้านหรือที่ทำงาน นายจ้างจะพบว่าประสิทธิภาพการทำงานและความเป็นอยู่ของพนักงานในที่ทำงานดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังจากเรียนนั่งสมาธิ เป็นประจำเป็นเวลา 1 ปีพนักงานของ Google พบว่าความเครียดจากที่ทำงานลดลง 19% ส่งผลให้มีความเครียดจากการลาหยุดน้อยลงและประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มขึ้นการปรับปรุงลักษณะนี้ มีศักยภาพที่จะปฏิวัติวิธีการทำงานของบริษัทได้อย่างสิ้นเชิง ความเครียดของพนักงานที่ลดลงหมายถึงประสิทธิภาพของทีมที่ดีขึ้น ซึ่งนั่นเป็นประเด็นสำคัญ